อันนี้เสียอีกแล้ว แต่อันนี้ยังใช้ได้อยู่ เห็นไหม อ่ะผมเสียบนะ เอาผมกดนะ ใช้ได้แล้วเห็นไหม อ่ะปิด อ่ะกดเปิด อ่ะกดปิด อ่ะใช้ได้แล้ว เฉินครับ อันเนี้ยพี่ก็บอกผมซ่อมรอบที่สองแล้ว รอบแรกซ่อมไปทีแล้ว อันนี้เสียอีกแล้ว แต่อันนี้ยังใช้ได้อยู่ เห็นไหมแต่อันนี้ใช้ไม่ได้ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมรื้อแป๊บหนึ่งอ่ะ รอบนี้น่าจะถอดง่ายแล้ว อืม มาเราถอดลงมาแล้ว นะ เอาตัวเล็กออกนะครับ อืม นะ แล้วเราก็เปิดอันนี้ออก ก่อนเปิดนะครับ ถอดสวิตช์นี้ก่อน นะ โอเค หงาย อันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ขึ้นมาทำนะครับ สวิตช์มีสองตัวนะ มีตัวนี้ตัวหนึ่งกับตัวนี้ เนี่ยผมเคยเปลี่ยนไปทีแล้วตัวเนี้ย พังอีกแล้ว แต่ว่าเปลี่ยนไปรู้สึกจะเกือบสองปีแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยพังแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ออกกัน อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ประจำนะครับ หัวแรงครับ ฟัก ใช่ไหม เขาเรียกฟักใช่ไหม สำหรับ ใครที่คิดจะทำเองนะครับ เวลาถอดไอ้นี่ออกนะ อย่าบิดเยอะ เดี๋ยวมันจะฉีก มันจะดึง มันจะดึงไอ้ลายปริ้นข้างล่างหลุดนะครับ เติมตะกั่วนะ ฮึบ เห็นไหม ผมงัดซ้ายงัดขวานะ เห็นไหม งัดทีละนิดนะครับ ออกแล้วข้างนี้ โอเค ผมเอาของเก่าออกก่อน จริงๆมันต้องแบบมีแอลกอฮอล์นะ หรืออะไรนะ ทินเนอร์หรืออะไรนะ ที่เอาไว้ทำความสะอาดปริ้นนะครับ มีด้วยก็จะดีนะ แต่ผมไม่มีอ่ะ ผมไม่ได้ซื้อไว้ อ่า โอเค เติมตะกั่วนะครับ ผมเติมตะกั่วเข้าไปในจุดมันหน่อย โอเค อ่า เรียบร้อย สวิตช์เก่านะครับ ทิ้งไว้ก่อนเลย เดี๋ยวสับสน ผมสับสนทีละ ทิ้งแม่งหมดเลย <laughs> เอาตัวใหม่ <laughs> ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนไม่รู้ อันไหนใหม่ไหนเก่าไม่รู้ สับสนครับ ทิ้งแม่งหมดเลย เสียเวลา อ่า โอเค วางไว้นะครับ แล้วก็หัวแรงจิ้มเข้าไป อ่า ข้างนี้ติดละ จิ้มอีกข้างหนึ่งครับ โอเค ติดละ เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองก่อนนะครับว่ามันใช้ได้ไหม ฮึบ อ่ะผมเสียบนะเอาผมกดนะ ใช้ได้แล้วเห็นไหม อ่ะปิด อ่ะกดเปิด อ่ะกดปิด อ่ะใช้ได้ละ เดี๋ยวเราไปประกอบคืนครับ เที่ยวเที่ยวที่แล้วทำไปนานยัง
หลายแล้วหลายปีแล้ว
กี่ปีประมาณสองได้ไหมหรือสาม
สามเนี่ย
สามประมาณสามเนาะ
ใช่
แต่ว่าประมาณนั้นตามอายุใช้งานรถแต่ว่ากดบ่อยอีปุ่มเที่ยวที่แล้วเปลี่ยนสองปุ่มใช่ไหม เที่ยวนี้เสียปุ่มเดียวแปลว่าปุ่มปลดล็อกไม่ค่อยได้กด
ใช่
<laughs> เสียปุ่มเดียว
ใช้ใช้รีโมท
ครับ ลูกค้าบอกสามปี นะครับ รอบนี้เสียปุ่มเดียว อ่ะมาประกอบคืนครับนะครับเอานี้คว่ำลงนะครับไม่ใช่ว่า ประกอบไม่ใช่ว่าเอาอันนี้มาคว่ำใส่ไม่ได้นะเอาอันนี้มาวางก่อน ไอหัวแรงยังร้อนอยู่ครับยังอะไรนี่ไม่ได้ นี่แล้วก็คว่ำอันนี้ลง ลองดูนะครับว่ายางเยิงมันดีไหมเมื่อกี้ยางมันติดขึ้นมาเยอะ ไม่รู้ว่ามันลงดีไม่ดีนะครับกดลงกดลง ค่อยๆกดนะไม่กดแรงนะเสร็จแล้วเราก็เอานี้คว่ำนะครับแล้วก็ใส่ลงไป นะ นี่ อันนี้ใส่ก่อนเลยเดี๋ยวลืมผมลืมประจำเลย นี่ นะแล้วก็ใส่น็อตคืนครับ โอเคนะ ประกอบคืนครับประกอบกับชิ้นใหญ่ ผมจำได้ว่ามันต้องเอาแทงลงไปอย่างนี้เพราะมันจะมีตัวล็อกอยู่ด้านล่าง อ่าโอเค ไขน็อตไขน็อต โอเค มาเดี๋ยวเรามาใส่คืนครับมีปลั๊กสามอันไม่มีเนี่ยมีปลั๊กแค่มีปลั๊กสามอัน ปกติครับใส่เนี่ยสามอันเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะ เห็นไหมเสียบปลั๊กละ อ่าโอเคใส่คืนครับ อึ๊บ เรียบร้อย อ่ะเทสครับกดไฟฉุกเฉิน ไฟติดละ อ่ะกดปิดนะครับกดเปิด กดปิดนี่นะ ผมซ่อมอยู่ปุ่มเดียวห้าร้อยบาทถ้าซ่อมถ้าเปลี่ยนสองปุ่มผมทำอยู่แปดร้อยบาทนะครับ แต่ส่วนมากมันจะเสียไฟฉุกเฉินเพราะเรากดบ่อยเม็ดนี้ไม่ค่อยเสียเห็นไหม ท่านใดสนใจซ่อมนะครับอาการนี้นะส่งมาให้ผมได้นะครับร้านผมอยู่ศรีราชาชลบุรีผมทำอยู่ปุ่มละห้าร้อยบาทนะครับสองปุ่มแปดร้อยบาทนะครับถ้าอยู่ไกลก็ถอดมาผมมีคลิปสอนวิธีการถอดไอชิ้นนี้ออก ถอดมาเสร็จแล้วเอาแต่ชิ้นเอาแต่ไออันนี้มานะ คือถอดมาแต่อันนี้นะไม่ต้องมาทั้งอันนะมันใหญ่ไปถอดมาแต่อันนี้ นะครับแล้วก็ส่งมาเดี๋ยวผมจัดการให้